ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับมาพร้อมกับความเหนียวนะครับ ความเหนียวของซิลิโคนนะครับ อ่า เหนียวสุดๆเลยนะครับ ซิลิโคนเหนียวนะครับ แต่ไม่เหนียววิชานะครับ วันนี้จะมาบอกอ่าจุด จำนะครับสำหรับบอร์ดพานาตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้ ไม่หกกิโลก็เจ็ดกิโลนะครับ รุ่นนี้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นของลูกค้าส่งมาซ่อมเหมือน อ่า เช่นเคยนะครับ อาการเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ แต่ว่า ตัวซิลิโคนเหนียวมากนะครับ มันละลายอะนะครับ ตัวนี้ อ่า ภาคจ่ายไฟเสียเนาะทำให้เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นบอร์ดตัวพานาที่มีหม้อแปลงตรงเนี้ย เวลามีมดเข้าเนี่ย เดี๋ยวนะ อะไรเชื่อ นี่นะ เหลืองๆนะ ตัวที่มีหม้อแปลงตัวนี้นะครับ รุ่นเก่าๆอ่ะเดี๋ยวมดมันชอบเข้าแถวๆนี้เลยด้วยนะครับ เอ่อ ส่วนใหญ่นะครับหม้อแปลงขาดนะครับ อ่า หรือว่าภาคสวิตชิ่งเสียนะครับ สวิตชิ่งที่ใช้ผลิตไฟ ห้าโวลต์กับ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็สำหรับบอร์ด อ่า ตัวนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ เอ่อ ผมจะมาเนี่ย มาชี้จุดจำนะครับสำหรับการซ่อม จำแปลง ภาคจ่ายไฟนะครับ จุดจำเนาะ จำสายห้าเส้นนะครับ อ่า ตัดออกหนึ่งจุดนะครับ ตัดออกหนึ่งจุด จำห้าที่นะครับ โอเค นะครับ ก็ ใช้ตัว บอร์ดภาคจ่ายไฟอเนกประสงค์นะครับ ห้าโวลต์ สิบสอง โวลต์นะครับ หรือว่าจะ เอ่อ จะทำขึ้นมาเองก็ได้นะครับ จะทำยังไงก็ได้เนาะ ให้มันมีไฟ ห้าโวลต์กับ สิบสอง โวลต์นะครับ มา อ่า มาเลี้ยงวงจรนะครับ ก็จุด จุดจำนะครับสำหรับตัวพานาตัวนี้นะครับ ดูหน้าตาเนาะ แต่ค่อนข้างจะเละหน่อยนะครับ ทำไมต้องแปลงบอร์ดนะครับ ก็ตัวอะไร หาไม่ได้นะครับ ผมหาไม่ได้นะ คนอื่นไม่แน่นะครับ ก็อาจจะหาได้ บอร์ดหายากนะครับ แต่ว่า ลูกค้าต้องการ จะซ่อมนะครับ อ่า ยังอยากใช้เครื่องเก่าอยู่เลยครับ ถึงจะเก่าก็ยังอยากใช้นะครับ ยังใช้งานดีอยู่ แต่ว่าบอร์ดเสีย เนาะ ก็ อ่า มาดูจุด จุดจ้ำเลยนะครับ ก็จุดจ้ำเนาะ อ่า เอาจุดตัดก่อนดีกว่า จุดตัดเนี่ยที่ผมตัดไปตรงนี้นะครับ เป็น R อาร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวเนี้ยมัน ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ โอห์มนะครับ แต่ผมตัดแล้วผมก็โยนทิ้งไปเนาะมันเหนียว เนี่ยตัวมันคล้ายๆกับตัวนี้แหละ นะครับ เหมือนกันเลย นะครับ จริงๆตัดตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัว R ตัวนี้ก็ได้ หรือว่าตัดฝั่งฝั่งนี้ก็ได้ ที่ผมตัดออกไปแล้วเนี่ย นะ เสียบไฟอยู่ ตัดตัวนี้ก็ได้นะครับ อาร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัด R ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ สาย สายไฟของบอร์ด supply ของเรานะครับ ตัวบอร์ดใหม่ ที่เราเราเอามาแปลงเนาะ ก็ต่อเส้นเดียวกับตัว ตัวสายไฟเข้าบอร์ดนะครับ ตัวเดิมเลยเนี่ย เป็น ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวนะ คาหนึ่งคาสองเนี่ย ฝั่งขังฟิวนะ หนึ่งสองเนี่ย ต่อ ต่อไฟนะครับ เข้าบอร์ด switching แปลงของเรานะครับ หรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราเอามามาแปลงเนาะ ก็ต่อฝั่งไหนก็ได้นะครับ เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี เนาะ ตัวเนี้ย โอเค ผมเสียบไฟอยู่ด้วยเนาะ แล้วก็ ไฟ เนี่ย จุดจำไฟ ห้า โวลต์ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัว ตัว ดี สอง นะครับ ดี สอง นี่อยู่ด้านบนเนาะ ฝั่งบนสุดนะ ฝั่งนี้นะครับ ดี สอง ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งลบของไดโอด ดี สอง เนี่ย จะต่อเป็นไฟ บวก ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ฝั่ง ดี ห้า เนี่ยครับ จะต่อเป็น บวก สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็จุดจัมป์ เจ ห้าแปด เนี่ย J ตรงนี้นะครับ ด้านล่างสุดนะครับ ต่อเป็นไฟลบนะครับ อ่า ไฟศูนย์โวลต์นั่นเองนะครับ ก็การต่อมีแค่นี้นะครับ ห้า เส้น มี ห้า เส้นแค่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองให้ดูเนาะ เดี๋ยวว่าจะ เดี๋ยวจะหาว่าใช้ไม่ได้จริง อ่า สักพักนะ ตรงนี้ อ่ะ ดูตรงนี้หน่อยก็ได้ เผื่อไว้ดูตัวเองด้วยนะครับ อ่า สาย pressure นะครับ เนี่ย ฝั่งนี้เป็นสาย โอ้ย มาเมน ตรงนี้เป็นสายสี สีส้มนะครับ สายจริงนะ ชมพู เออ สายชมพู ส้มหรือชมพูนี่แหละ นะครับ อันนี้พูดไว้ดูเองทีหลังด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นสายสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้เป็นสายสีขาว นะครับ ก็สายเส้นสีเหลืองที่ผมต่อเนี่ย เหลือง เอ้ย ถ้าตามจริงมันก็คือสายสีขาวกับสายสีน้ำเงินนะครับ เป็นต่อไปสวิตช์ประตู แล้วก็สายสองเส้นนี้ สี ถ้าเป็นในนี้ก็คือสีแดงกับสี สีส้มนะ เป็นสาย pressure นะครับ โอเค เปิดเครื่อง นี่เนาะ ติดนะครับ start auto เนาะ พึบ นะครับ มอเตอร์หมุน หมุนเสร็จน้ำเข้านะครับ แต่ผมจะลองดัน pressure นะครับ ยุง อ่ะระดับน้ำได้ที่นะครับ มอเตอร์หมุนซักนะครับ ตัว วาล์วน้ำเข้าตัดนะครับ จริงๆระบบพวกนี้ก็มันไม่เกี่ยวกันกับ ตัวภาคจ่ายไฟหรอกเนาะ คือถ้าซ่อมภาคจ่ายไฟคือถ้าเปิดเครื่องติดก็คือติดนะครับ ไม่เกี่ยวกับตัว control ใดๆ ปิดเครื่องนะ ลองปั่นแห้งนะครับ จริงผมลองไปแล้วรอบนึง ตึ๊บ เดนปล่อยน้ำทิ้งนะครับ สว่าง จ่ายไฟนะครับ จึ๊บมอเตอร์หมุนนะครับ มอเตอร์ปั่นอ่าหมุนในรอบปั่นแห้งนะครับ ตัวเดนก็ยังยังดึงอยู่เนาะ มัน ปล่อยน้ำตลอดนะครับ ก็มอเตอร์หมุน รันรอบไปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้มันสั้นๆนะครับ สั้นๆอีกแล้วนะครับ ก็ สาระเนาะ ตัว การ แปลงบอร์ดเนี่ย นะครับ ของพานา ก็มีหลายคลิปแล้วนะครับ ก็รุ่นนี้ก็ เนาะ เหมือนจะยังไม่มีนะครับ โอเคครับ ก็ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี่นะ